อืม
ใครเอ่ยอยู่ข้างในน่ะ อากาศหนาวมาก
สวัสดีค่ะ
อากาศหนาวมา
สวัสดีค่ะ
ก เมตาบอกให้พาไปเที่ยว
สวัสดีค่ะแหมสวัสดีค่ะ
เมตาให้พาไปเที่ยว
อืมไปเที่ยว
หนาวอ่ะพ่อจะไปกินกาแฟเย็น ไม่รู้ กินร้อนเหมือนไม่คุ้ม
อืม
กินร้อนน้อยๆแต่กินเย็นนี่
อืม
โอ้โห ฉี่บ่อย
บึ้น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 
อันนี้คือรถพ่อโดนเซ็นเซอร์มันเสีย
บึ้นบึ้นบึ้นบึ
เซ็นเซอร์มันเสียจ้า
้น อืม
นี่เห็นไหม เห็นไหม จริงๆ ถ้าไม่ลมก็อาจจะไปเดินเล่นได้อยู่เนาะกังหันลมเนาะ
ใช่
อันนี้ลมแรงจริงครับ ลมแบบ อื้อหือลมแรงใช่ไหมต้า ต้า อ้าว เราจะไปไหนกัน ยิ้มหน่อย นี่ ก็ช่วงนี้อากาศหนาวครับ อยู่บ้านทั้งวัน
น่าเบื่อ
เขาเขาก็เบื่อ เมต้าก็อยู่มาเป็นปีแล้วก็เบื่อใช่ไหมต้า
ก็เบื่อ อืม
อยู่ในบ้านยิ่งหนาว
เปิดหูเปิดตา
ก็จะพาไปอยู่ แต่ว่าอากาศลมมันแรง ลมมันแรง เมต้าลมมันแรง อ่ะเมต้ามองกล้องหน่อย
กล้องอยู่ไหนลูกกล้องอยู่ไหน
จะหนึ่งปีแล้วครับ จะหนึ่งปีแล
อื้
ว อาทิตย์
มอืม
อาทิตย์หน้าก็
อืมอืม
จะสิ้นปีแล้วแหละ คริสต์มาสก็หนึ่งปีครับ คริสต์มาสก็หนึ่งปี
หนูเกิดวันคริสต์มาสค่ะ
คริสต์มาส อาทิตย์หน้าก็ Christmas Eve อืมก่อนคริสต์มาสอาทิตย์หนึ่งก็ Christmas Eve
อืม
กินกาแฟอะไรกินกาแฟ กินกาแฟ กินแล้วนอนทำไม เฮ้ <laughs> เคยฟังไหมเพลงนี้
ว่าร้องอะไร
กินกาแฟ กินกาแฟ กินแล้วนอนทำไม
อืม ปะออเอาไหมเนี่ยปะออเนี่ย
เพราะอ้อมีลูกค้าอยู่
เอออยากได้สักแก้ว
ถามดิ
อ๋อจะไม่มีโทรศัพท์
เอ้า
อืม อืมบึ้นบึ้นบึ้น อืม
กินกาแฟ กินกาแฟ กินแล้วนอนทำไม ง่วงเหมือนเดิม กินก็ง่วงเหมือนเดิม เออ เราจะลงไปไต่สะพานไหม
สะพานไหนนี่
สะพาน อะไรเข้าเนี่ย
แดดจังเลย
แดด แดดก็จริงอะมันไม่มันไม่ร้อนนะปัญหา มันหนาวไง เมื่อเช้าอุณหภูมิอยู่ที่สิบสี่องศาบอกไว้ก่อน
เนาะ
เออ
แต่ว่าตรง
มาหนาวอะไรช่วงนี้
อื
นี
ม
่
พอข้างนอกแล้วอากาศแบบไม่ได้หนาว
นะครับ มาถึงแล้วครับ ไร่กังหันลมนะครับ โปรโมทให้เขาหน่อย นี่ เราก็ลูกค้าประจำกลับมาที่เดิม กินกาแฟ กินกาแฟ
โอ้ป้าเห็นไหมมีม้าลายด้วยเห็นไหมลูก
กินแล้วนอนทำไม
มีม้าลายด้วยเห็นไหม อุ้ย
โอเค ถึงแล้ว